อาจารย์เรียกหนูว่าอะไรคะดูอะไรเอ่ย
มาดูนี่ไง ที่ต้นโกงกางเมื่อกี้ที่เราคุยกันเนี่ยเห็นไหมว่า
ค่ะ
มันกิ่งมันก็จะย้อยลงไปนะ
อ่าฮะ
ถ้าตรงนี้ปั๊บมันถึงพื้นเมื่อไหร่มันก็จะเป็นรากเนี่ยรากค้ำยัน
โอ้ยนี่ค่ะทุกคน
มันก็จะแน่นมากขึ้นมากขึ้นวิ่ธีการขยายของมันอย่างหนึ่งแบบนี้
โอ้ยนู น ค่ะยาวไปนู่นเลยอุ้ยอาจารย์เปิ้ลระวัง
กับอันนั้นเห็นไหม ที่ฝักมันปักอยู่อ่ะ
ค่ะ อ่า
มันตกมาแล้วมันปักเองโดยธรรมชาติไม่มีใครไปปักมันเนี่ย
นั่นไง ค่ะ
มันถูกโฉลกกันมันก็จะงอกขึ้นมาแต่อย่างตรงนี้เจ้าของที่
<laughs> อันนี้คือตั้งใจใช่ไหมคะ
เจ้าของรีสอร์ทก็ตั้งใจปลูก
อ่า
ให้เป็นแนว แล้วก็เอาไม้ไผ่ทำเป็น้แนวรั้ว
โอ
เพื่อกันลมกันการกัดเซาะเนี่ย
ค่ะ
วิธีการที่ช่วยดูแลรักษาป่าชายเลนอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะ
คือธรรมดาถ้าไม่ไปทำอะไรมันก็ดูของมันด้วยธรรมชาติอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ คนเราทำลายเยอะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยปลูกเพิ่ม
เดี๋ยวมันจะไม่ทันเนอะ
แบบนี้
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
จ้า